ค่ะก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์ สายใจInklang นะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมนะคะ วันนี้จะ ขึ้นเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 แล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ ก็จะเป็น หัวข้อสิทธิหน้าที่ของพลเมืองดีตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ ก็คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะของราช อาณาจักรไทยนะคะ ประชาชนชาวไทยทุกคนมีสิทธิทางเศรษฐกิจนะคะ สังคมวัฒนธรรมในฐานะพลเมืองโดยเท่าเทียมกันเนาะ ดังนั้นตามสิทธิหน้าที่ของพลเมืองดีจึงพึงกระทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ตามบทบัญญัติ ในรัฐธรรมนูญนะคะ เพื่อความก้าวหน้าของประเทศ และก็ต้องปฏิบัติตนตามหลักกฎหมายด้วยนะคะ ตามหลักกฎหมายเป็นทั้งกฎหมายสากลและก็กฎหมายไทยนะคะ จน กลายเป็นวิถี ชีวิตแบบประชาธิปไตยเนาะ ได้แก่การเคารพเหตุผล รู้จักการประนีประนอมนะคะ ยอมรับการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีเนาะ จนเป็นสังคมที่พัฒนาอย่างมั่นคงมั่งคั่ง และก็ยั่งยืนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อกันเลยว่าสิทธิหน้าที่ของเรานั้นมีอะไรบ้าง นะคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในหัวเรื่องนี้ว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเขา ตราอะไรไว้บ้างนะคะ ก็คือ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็จะตราไว้ณวันที่ 6 เมษายน ที่เราเห็นเลยนะคะ 6 เมษายน พ.ศ. 2560 นะคะ ได้กล่าวไว้ในหมวดที่ 3 สิทธิ และเสรีภาพของปวงชนชาวไทย และก็อยู่ในหมวดที่ 4 นะคะ ของหน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะคะ และก็จะมีการสรุปโดย ย่อๆมาให้นะคะ ในหน้านี้เลย เมื่อกี้ที่บอกไปว่า 3 สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย และก็หมวด 4 หน้าที่ของปวงชนชาวไทยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ในหัวข้อที่ 1 ก็คือบุคคลย่อมมีสิทธิเสรี นะคะ ย่อมมีสิทธิเสรีภาพตามกฎหมาย และก็ได้รับความคุ้มครองนะคะ ตราบใดที่การใช้สิทธิ์หรือว่าเสรีภาพนั้นไม่เป็นอันตรายต่อความ มั่นคงของรัฐความสงบเรียบร้อยหรือว่าศีลธรรมอันดีงามของประชาชนเนี่ย รวมทั้งไม่ละเมิดสิทธิและก็เสรีภาพของบุคคลอื่นผู้ถูกละเมิดสิทธิย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเมื่อกี้ที่บอกมาได้นะคะ เพื่อใช้สิทธิทางศาลหรือได้รับการช่วยเหลือจากรัฐนั่นเองนะคะ ถ้าเป็น2นะคะ2ก็คือบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายมีสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกันนะคะคือได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงทุกคนย่อมมีความเท่าเทียมกันนะคะ3บุคคลมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและก็ร่างกายตามกำหนดตามกฎหมายนะคะ ก็ทุกคนก็มีสิทธิเท่ากันอะชีวิตร่างกายของเรามีเท่ากันหมดนะคะ4บุคคลไม่ต้องรับโทษทางอาญานะคะตรงนี้งองูเนาะ ไม่ต้องรับโทษทางอาญาเว้นแต่อะไรได้กระทำการที่กฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิด คุณไม่ต้องรับโทษอะไรนะคะแค่แต่ว่าคุณทำผิดอะไรก็ควรได้รับโทษตามกฎหมายนั่นเอง นะคะและก็ข้อที่5การเกณฑ์แรงงานจะกระทำไม่ได้เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายนะคะ6จะเป็นบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา นะคะมีสิทธิในความเป็นอยู่ส่วนตัวเกียรติยศชื่อเสียงแล้วก็ครอบครัวนะคะการกระทำอันเป็นละเมิดสิทธิของ บุคคลหรือการนำข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะในทางใดๆก็ตามใดๆก็ตามนะคะไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรก็ตามนะคะก็จะอาศัยอำนาจตามบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นไว้เพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะเนาะก็ป้องกันนะคะ7บุคคลย่อมมีเสรีภาพในเคหสถานนะคะ บุคคลมีเสรีภาพในเคหสถานเป็นการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนนะคะการพิมพ์การโฆษณาและก็การสื่อความหมายโดยวิธีอื่นๆ อีกทั้งเสรีภาพทางวิชาการย่อมได้รับความคุ้มครองนะคะแต่การใช้เสรีภาพนั้นต้องไม่ขัดต่อหน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะคะหรือว่าศีลธรรมอันดีงามของปวงชนชาวไทยนะคะ อันนี้คือสิทธิเสรีในเคหสถานนะคะส่วน8บุคคลซึ่งประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน ก็ย่อมมีเสรีภาพในการเสนอข่าวหรือว่าการแสดงความคิดเห็นตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพนะคะ ก็ การเสนอข่าวอะไรมันก็ต้องมีสิทธินะคะมี ข้อบังคับ ของเขานะคะ9บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการติดต่อสื่อสาร นะคะ การเดินทางการเลือกถิ่นที่อยู่อาศัยสามารถเลือกได้นะคะการเดินทางไปไหนก็ได้อะไรอย่างนี้ 10 บุคคลย่อมมีสิทธิในทรัพย์สินแล้วก็การสืบทอดมรดกนะคะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์อยู่แล้วว่าคุณจะต้องมี ทรัพย์สินเนี้ย การสืบทอดมรดกเนี้ยมาจากบรรพบุรุษเราก็สามารถสืบทอดมรดกเรื่อยๆเรื่อยๆกันมาเขาก็จะมีข้อกฎหมายไว้ว่าใครที่ควรจะได้รับ มรดกตรงนี้ได้นะคะก็เป็นข้อกฎหมายเหมือนกัน 11 บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิได้รับทราบและก็เข้าถึงข้อมูลข่าวสารนะคะ สามารถรับข้อมูลข่าวสารสาธารณะในครอบครัวของหน่วยงานของรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติไว้นะคะสามารถเสนอเรื่องราวร้องทุกข์ได้ฟ้องร้องได้ฟ้องร้องหน่วยงานรัฐให้รับผิดชอบได้นะคะเนื่องจากการกระทำหรือละเว้นการกระทำของข้าราชการนะคะพนักงานลูกจ้างของหน่วยงานรัฐอนุรักษ์ฟื้นฟู อะไรพวกนี้นะคะส่งเสริมภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมจารีตประเพณี พวกนี้นะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนาะ แล้วก็มีต่อไปอีกนะคะก็ 12 จะเป็นสิทธิของผู้บริโภคย่อมได้รับการคุ้มครองเนาะการบริโภคอะไรที่มันเขาก็จะมีการรับรองถ้ามันเป็นอันตรายต่อเรานะคะ มันก็ต้องมีการรับรองก่อนนะคะ แล้วก็ 13 บุคคลย่อมได้มีสิทธิ์ได้รับการบริการสาธารณสุขของรัฐเนาะ13 สิทธิของมารดาก่อนและหลังคลอดย่อมได้รับความคุ้มครองช่วยเหลือตามกฎหมายเหมือนกัน อันนี้มันไม่มีต่อ 15 บุคคลที่มีอายุเกิน 60 ปีไม่มีรายได้นะคะหรือบุคคลที่ มีความยากไร้ย่อมมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลได้อย่างเหมาะสมเหมือนกัน 16 บุคคลจะใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะคะ โอเคมี 16 หัวข้อนะคะหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ส่วนหน้าที่ของปวงชนชาวไทยที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ก็คือ 1. พิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ปกครองระบอบประชาธิปไตย นะคะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. คุณต้องปกป้องนะคะป้องกันประเทศพิทักษ์เกียรติภูมิเพื่อผลประโยชน์ของชาติและก็สาธารณสมบัติของแผ่นดินทุกคนจะต้องดูแลนะคะดูแลแผ่นดินป้องกันประเทศ เนาะ 3. ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดกฎหมายมีอะไรออกมาคุณจะต้องทำตามกฎหมายนะคะข้อนี้ห้ามข้อนี้ห้ามข้อนี้ห้ามอันนั้นคือกฎหมายนะคะห้ามทำตาม มีกฎหมายที่เป็นกฎหมาย บังคับนะคะก็คือการจราจรอะไรพวกนี้ ถ้ามีออกมาก็คือต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะและก็4นะคะข้อที่4นะเข้ารับการศึกษาภาคบังคับ กำหนดไว้ ว่าคุณจะต้อง ใน บุคคลแต่ละบุคคลคุณจะต้องจบการศึกษา มัธยมศึกษา ตอนต้นนะคะหรือว่าม.ต้นนั่นเองเขาก็จะกำหนดไว้ว่าคุณจะต้องจบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะคะแล้วก็5รับราชการทหารตามกฎหมายบัญญัติก็มีการเกณฑ์ทหารเนาะ6เคารพและไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น7คือไปใช้สิทธิ์ข้อ6ก่อนนะเคารพและไม่ละเมิดสิทธิเสรี ของบุคคลอื่นคุณจะต้อง มีการเว้นระยะนะคะ บุคคลเนาะต้องเคารพซึ่งกันและกันไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นแม้ว่าจะเป็นด้าน การแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าการทำร้ายร่างกายการคำพูดคำจาการแตะตัวอะไรพวกเนี้ยทุกอย่างเลยห้ามละเมิดสิทธิบุคคลอื่นนะคะ แล้วก็7ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะคะเสียภาษีอากรปกตินั่นแหละไม่สนับสนุนการทุจริตบุคคลอื่นนะคะประพฤติมิชอบทุกรูปแบบเนาะอันนี้คือสิทธิหน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะคะและก็8ข้อสุดท้ายร่วมมือสนับสนุนการอนุรักษ์แล้วก็คุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะคะทรัพยากรธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่ที่มัน เป็นมรดกตกทอดเป็นวัฒนธรรมของประเทศชาติเราเราก็ควรที่จะ เก็บไว้นะคะ คุ้มครองร่วมมือกันเนาะ อันนี้คือหน้าที่ที่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าปวงชนชาวไทยของเราเนี่ยจะต้องทำหน้าที่อะไรก็ที่พูดไปแบบนี้นะคะ หัวข้อต่อไปเลยนะ ทีนี้หน้าที่พลเมืองตามกฎหมายสากล ตามกฎหมายสากลนะคะ ตามกฎหมายสากลเขาบอกว่า1คือมนุษย์เกิดมามีอิสระนะคะมีอิสระมีความเสมอภาคกันในศักดิ์ศรีและก็สิทธิ อันนี้คือสากลนะทุกคนย่อมมีความอิสระและก็มีสิทธิมีศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่แล้วนะคะ2ทุกคนมีสิทธิและอิสรภาพเช่นเชื้อชาตินะคะเชื้อชาติคุณจะอยู่ชาติใดก็แล้วแต่ สีผิวนะคะเพศภาษาศาสนาความคิดทางการเมือง รวมทั้งตรงนี้ด้วยนะคะความคิดทางการเมือง ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเนาะ 3 ทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะใช้ชีวิตต่างๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีเสรีภาพแล้วก็มีความมั่นคงเนาะ 4 บุคคลจะถูกทรมานหรือถูกลงโทษที่โหดร้ายและมนุษยธรรมไม่ได้อันนี้เรารับไม่ได้ถ้าเราเห็นใครที่ถูกทรมานถูกกดขี่ข่มเหงอะไรพวกเนี้ยนะคะเราก็จะรับไม่ได้ 5 บุคคลใดที่ถูกกักขังหรือว่าเนรเทศตามอำเภอใจก็ไม่ได้ นะคะ ทุกคนมีสิทธิตามกฎหมายเหมือนกันนะคะกฎหมายก็มีเหมือนกันทุกคนต้องทำตาม 7 ทุกคนมีความเสมอภาคทางกฎหมายเนาะอันนี้ก็ มีความเสมอภาคทางกฎหมาย 8 ทุกคนมีสิทธิที่จะเป็นเจ้าของทรัพย์สินโดยตนเอง ทรัพย์สินของตัวเองก็เป็นทรัพย์สินของตัวเองนะคะ 9 ทุกคนมีสิทธิเข้าถึงบริการสาธารณะในประเทศอะไรที่มันขึ้นว่าคำว่าสาธารณะทุกคนสามารถใช้งานได้สามารถไปทำได้นะคะ อันนี้คือสาธารณะนะ สาธารณะประเทศนะคะ 10 ทุกคนมีสิทธิในการทำงานให้เลือกงานโดยอิสระนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรคุณก็ สามารถเลือกได้เลยอิสระจะเรียนอะไรมานะคะเรียนอะไรมาแล้วก็ไปทำงานตามอิสระของเรา ต่อไปเป็นหน้าที่พลเมืองตามกฎหมายไทยล่ะกฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ที่กำหนดขึ้น เพื่อความคุ้มเพื่อควบคุมความประพฤติและก็คุ้มครอง มิให้มีการละเมิด เช่นสิทธิในครอบครัวนะคะ สิทธิในครอบครัว สิทธิความเป็นอยู่ส่วนตัว ความเป็นอยู่ส่วนตัว คนภายนอกไม่สามารถเข้าไป ละเมิดได้คนภายนอกไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ถ้าในครอบครัวก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะคนภายนอกก็ไม่สามารถเข้ามา ยุ่งเกี่ยวได้นะคะสิทธิในเกียรติยศชื่อเสียงนะคะการมีชื่อเสียงของเราเรามีสิทธิ์ที่จะปกป้อง นะคะชื่อเสียงของเราสิทธิในการเลือกอาชีพคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอาชีพที่สุจริตก็เลือกไปอันนี้คือสิทธิ์ของเราถิ่นที่อยู่อาศัยจะอยู่ที่ไหนจะย้ายไปที่ใดก็ได้นะคะ การเดินทางการเดินทางไปไหนก็ไปได้ ทรัพย์สินเงินทองเป็นของเรามันก็จะเป็นของเรานะคะ พลเมืองไทยมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดถ้าผู้ใดไม่ปฏิบัติหรือ ละเว้นการปฏิบัติถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายนะคะมีความผิดแล้วก็ถูกลงโทษตามกฎหมาย นะคะอย่างเช่น เขามีกฎหมาย ไฟจราจรอันนี้คือกฎหมาย ของประเทศชาตินะคะกฎหมายของประเทศชาติ บอกไว้ว่าห้าม มี กฎจราจรไฟแดงไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงคือห้ามฝ่าฝืนนะคะห้ามไป ไฟเหลืองก็คือเตรียมตัวใช่ไหมคะแล้วก็ไฟเขียวสามารถไปได้หาก อยู่ที่ไฟแดงอยู่ มีใครฝ่าฝืนไปปุ๊บ รถวิ่งไปแล้ว ทั้งที่เป็นไฟแดงอันนั้นคือการ ละเมิดนะคะต่อกฎหมายเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องถูกลงโทษตามบทกฎหมายนะคะก็คือโดนจับไป หรือว่าเสียค่าปรับอะไรประมาณนี้เนาะ หัวข้อต่อไปเป็น วิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย การปกครองระบอบประชาธิปไตยคืออะไร ฟังให้ดีตรงนี้เป็น สิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะประชาธิปไตยก็คือระบบการเมืองการปกครองที่ มีอำนาจสูงสุดในการปกครองเป็นประชาชนใช่ไหม ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ เหมือนกันนะคะประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศคุณลักษณะ8ประการ ดังต่อไปนี้8ประการมีอะไรบ้างก็คือ1ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองรัฐ ใช่ไหม2บุคคลมีความเท่าเทียมกันในฐานะพลเมืองนะคะ ทุกคน มีฐานะเท่าเทียมกันนะคะในหน้าที่การเป็นพลเมืองฉันเป็นพลเมืองเธอเป็นพลเมืองเราทั้งคู่มีสิทธิเท่าเทียมกันเนาะ3บุคคลมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน 4รัฐเน้นการประนีประนอมเพื่อลดความขัดแย้ง 5การปกครองเน้นศีลธรรม ความสุจริตและก็ไม่เห็นแก่ตัวเนาะ 6การปกครองเน้นความสำคัญแก่บุคคล 7การปกครองมีเหตุและก็ผลในการพิจารณา ทุกคนคิดตามนะคะ แล้วก็8การปกครองยึดเสียงข้างมาก ใช่หรือไม่ ยึดเสียงข้างมากเคารพเสียงข้างน้อย ยึดเสียงข้างมากเคารพเสียงข้างน้อยถูกไหม เขาก็บอกว่าข้อ8นะการปกครองจะใช้หลักการเสียงข้างมากในการตัดสินปัญหาและก็มีการเคารพในเสียงส่วนน้อยด้วยนะคะ โอเคตรงนี้ไปนะคะ ทีนี้วัฒนธรรมพลเมือง วัฒนธรรมพลเมืองก็คือการเป็นพลเมืองเนี่ยคุณจะต้องทำอย่างไรนะคะก็คือ1มีจิตใจสนับสนุน นะคะมีจิตใจสนับสนุนการปกครองของระบอบประชาธิปไตย เนาะ2มีความเชื่อในศัก ในศักดิ์ความเป็นมนุษย์เคารพสิทธิและก็เสรีภาพ ของการเป็นพลเมืองนะคะ 3 เคารพกฎกติกาต่างๆยึดเสียงข้างมากเคารพเสียงข้างน้อยด้วย 4 มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง การเลือกตั้งคุณทำอะไรคุณก็ต้องไปเลือกตั้งเนาะการเมือง 5 มีความสำนึกในหน้าที่แล้วก็เชื่อมั่นในตนเองนะคะ สำนึกในหน้าที่ของตัวเองหน้าที่ของพลเมืองเราจะต้องทำอะไรอย่างเช่น มีขยะอยู่ในมือ คุณจะทิ้งต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่ได้ทิ้งลง ถังขยะ อันนั้นน่ะ ไม่มีความสำนึกในหน้าที่นะคะหน้าที่ของเราก็คือมันไม่มีใครต้องมาบอกหรอกว่าจะต้องเอา ขยะเนี้ยไปทิ้งลงถังขยะเราต้องสำนึกคิดของตัวเองแล้วว่า ฉันถือขยะไว้ฉันจะต้องเอาไปทิ้งลงถังขยะอันนั้นคือหน้าที่ที่เราจะต้องทำนะคะ ไม่ต้องมีใครมาบอกเนาะ6มองโลกในแง่ดีและก็วางใจผู้อื่นนะคะ7รู้จักการวิจารณ์อย่างมีเหตุผลและก็สร้างสรรค์ สมัยนี้เป็นยังไง การไม่เคารพผู้อื่นโดยการวิพากษ์วิจารณ์ นะคะวิพากษ์วิจารณ์แบบไร้เหตุผลนะคะและก็ไปในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์การเล่นโซเชียลมีเดีย ไปวิพากษ์วิจารณ์เราเห็นแค่มุมหนึ่งของคนคนนั้นแต่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นโดยที่มันไร้เหตุผล ไร้ความสร้างสรรค์ มันทำให้คนคนหนึ่งเสียหายนะคะ มันทำให้คนคนหนึ่งเสียหายโดยที่เราไม่รู้เลยว่าคนนั้นเขาเป็นแบบที่เราคิดหรือไม่ เราอาจจะคิดเราอาจจะเห็นแค่มุมเดียวของคนอื่นนะคะแต่ว่าเราไปตัดสินเขาเลยว่าเขาเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือการไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นเนาะ และก็8ต้องไม่มีจิตใจที่เผด็จการ เข้าใจนะ ต้องไม่มีจิตใจที่เผด็จการเช่นการมอบสิทธิการเมืองการปกครองไว้ที่ผู้นำการใช้อำนาจเด็ดขาด การยอมจำนนต่อผู้มีอำนาจใช่ไหม การไม่ยอมรับความเสมอภาคของบุคคลเผด็จการก็คือเอาตัวเองเป็นใหญ่ตัดสินใจ แบบไร้เหตุผลอะไรประมาณนี้ เนาะ อันนี้คือวัฒนธรรมของพลเมืองที่เราจะต้องมีนะคะ โอเคไปต่อหัวข้อต่อไปน่าจะหมดแล้ว หัวข้อสุดท้ายคุณภาพของสังคมไทยในอนาคต ก็คือในอนาคตคุณจะต้องก็ต้องมีอะไรนะคะ มีทักษะ ในงานอาชีพ ทักษะในงานอาชีพ มันก็จะมีอาชีพใหม่ๆที่มาให้เลือกมากมายนะคะ ทุกคนก็จะช่วยกันอะไรประมาณนี้ และก็มีระเบียบวินัยนะคะ มีระเบียบวินัย ระเบียบวินัยทุกคนมีอยู่แล้ว ระเบียบวินัยในสังคม ระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตที่ อยู่ในโรงเรียนอยู่ในที่ไหนก็แล้วแต่ ทุกที่เขามีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบของตัวเอง ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรที่ตามอำเภอใจ แต่ว่าระเบียบวินัยตรงนั้น ข้อกำหนดตรงนั้นก็อาจจะ ไม่ได้ไป เบียดเบียนคนที่อยู่เนาะ แล้วก็มีความเป็นพลเมืองที่ดี คือรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือสังคมนะคะทำตามหน้าที่ของพลเมือง ของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีเป็นคนที่มีคุณธรรม และก็จริยธรรม เนาะ เป็นคนที่มีคุณธรรมและจริยธรรม ไม่คดโกงนะคะ ไม่คดโกง ไม่ ส่อเสียด ไม่เบียดเบียน และก็ ใช้เทคโนโลยีกลมกลืนธรรมชาติ ใช้เทคโนโลยีกลมกลืนธรรมชาติ นะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าในอนาคตคุณภาพสังคมไทยย่อมเกิดการปลูกฝังวัฒนธรรมพลเมือง จนเกิดคุณภาพในหมู่เยาวชนโดยเริ่มต้นจากการอบรมบ่มนิสัยจากครอบครัวก่อนนะคะ แล้วก็สถาบันการศึกษา สถาบันการศึกษาก็จะช่วยหล่อหลอมนะคะ หล่อหลอม ให้ทุกคนมีระเบียบวินัย มีทักษะ มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ เป็นพลเมืองที่ดีเนาะ โอเคสำหรับบทที่6นะคะ น่าจะจบแล้วหมดแล้ว อันนี้คือบทที่7แล้ว ก็บทที่6นะคะ ก็เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ของพลเมืองดีตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นการที่ เราอยู่ในสังคมไทย นะคะ เรามีหน้าที่ สิทธิเสรีภาพของตัวเองนะคะ ก็สามารถ ปฏิบัติตามนะคะ เคารพกฎหมาย หรือว่าสิทธิของตัวเองก็ การที่มีสิทธิรู้จากสิทธิของตัวเองแล้วก็รู้จาก การเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยเช่นกันนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดในบทนี้เนาะก็ขออภัยนักศึกษาด้วยนะคะ หากมีอะไรพูดผิดไปเนาะ ก็ ขอจบแค่นี้นะคะสำหรับบทที่6นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในบทต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ทำไมไม่ออก